สวัสดีครับทุกคนพบกันคลิปกับพ่อกับช่องบ้านลำเพลิน Official ครับ เออขี่รถก็สิฮอดยายสวัสดีครับ
แถวนี้บ่ใกล้แถวนี้บ่คือได้มา
มาจากกรุงเทพ มาลาตะลำกรุงเทพ ยายสวัสดีครับยายสวัสดีครับเป็นจังได โอ้
นั่งกิน
ตาคือเป็นจั่งซั้นวะ
เอาแล้วเนาะอ้าย
เอาเถอะเออเราเป็นเติบหนึ่งอยู่ เอาผิดผิด
หยัง
ป๊าดเป็นจั่งใด โอ้
ต้องกู
เอา ปิดแล้วบ่
นี่แห่งยำอยู่บ่ปู ยำได้อยู่บ่
ป๊าด
ไหน ว่าสิตายมื้อใดก็บ่ตายกูว่า
เรา เออ ยืนอยู่ดอกเอ้ยสิได้ลงเสาเด้อพี่น้องเอ้ย ปิดวง ลงเสาแล้วนะครับเต็ง โอ้เด็กน้อยซุมนี้เนาะ เอามันคือเป็นอันนี้ดีแท้วะเป็นเนินขึ้นอันนี้ดีแท้ โอ้เพิ่นมาฟาดเขาตรงนี้
เออ
มันก็เลยแปลน
ผ่านเขาแบบนี้
ปั้นเข่าแหมเห็นบ่เฟียงนี่เห็นอยู่บ่
เออเออเออแบบนี้มัน
โอ้ที่ ปิดวงเราก็จะสร้างแล้วนะครับเต็ง ใกล้จะได้เอ่อ เมียนอย่างดีแล้ว ตอนนี้ดินแกนแกนบักคักเลยนะ
ถูกคนมันก็แก่นสูงขึ้นไป
เออ ดินแกนมากเลย เดี๋ยวสิเอิ้นสร้างมาอยู่ ให้เรามาวัด เอ่อ
พุ่นละมือเฮ็ดพุ่นละ
แม่น กับมือเฮ็ดพู้นล่ะ แต่ว่าบ้านจะยาวอยู่นะยาวเลยแหละ
โอ้
ที่ นี่บ่หน้าเรือนสิอยู่นี่เนาะ เขาสิเฮ็ดสุดพี้อยู่บ่ฮึ
แดดมันอยู่ไสก่อน
หึ
แดดมันอยู่ไส
อิหยังเกาะ
แดดให้มันอยู่ไสอยู่เราต้องอยู่นะ
นี่ เสานี่เลย
อืมอืม
ฮอด หน้าเรือนอยู่นี่ เป็นประมาณนี้แหละครับ
มันเป็นอะไร
หึ
มันปั่นท้องมันเป็นอะไรบ่
ไปหาหมออยู่บ่ ฮะ
หือ
ไปหาหมอบ่
บ่ดอก
เอ้า
เรื่องเงิน ไปเป็นยาพลังคืออะไร
หมอก็สิบอกว่าเจ็บท้องปวดขี้ ป๊าดที่ พื้นที่ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องหันออกไปด้านหน้า พื้นที่หันออกไปด้านหน้าประมาณนี้ครับ
สองโมง
นำบ้านเราก็สิส่ำนี้ล่ะ อื้อ ออนซอนดิน บ่ได้มาเบิ่งโดนแล้ว ผู้เฒ่าก็ป่วยก็ได้แวะมาเบิ่งอยู่ เออ เออ บริเวณขอบขอบ แปลนเอิดเติดเลยวะ โอ้ แต่ว่าก็กว้างอยู่เดะ หนู มัน มันกว้างอยู่เดะ กว้างหนึ่งบัก บักคักเลย แล้วมันแปลนสะอาดตาดีบักคัก เพิ่น เพิ่นทำความสะอาดไหม นี่เพิ่นเอานี่ออก เพราะมันสิเป็นเครืออิหยังอยู่นี่ เพิ่นตัดออก
อืม
แปลนเอิดเติดเลยวะ ถ้าที่ ถ้าได้หม้องนี้เนาะ โอ้ย เฮ็ดทางเข้าบักคือจั่งวังเลยเนาะ
ทางเขาฟังพี่แล้ว
อืม
เพราะว่าหน้าเรือนเรามันอยู่นี่เลย
นี่ แม่น
แต่ว่าทางเข้าบ้านมันสิอยู่พี้
อืม
ถ้าเฮ็ดทางเข้าฝั่งพี้มันแคบ ก็ต้องรื้อน้ำประปาออกอีกเสียดายให้เฮ็ดฝั่งพี้ล่ะมันจั่งกว้างแหมทางเข้าอะ
อืม แต่ว่าเราบ่ทันได้เฮ็ดง่ายดอก เอาเรือนซะก่อน ทำบ้านทำอะไรเสร็จ
อืม
ขี่รถจาก กอทอมอ มานอนอยู่กบินทร์ โอ๊ย บ่แม่น
เรานอนอยู่หยัง
เออนอนอยู่กบินทร์
แปลงยาวบ่แม่นบ่
กบินทร์ กบินทร์แม่น
กะบินบ่
กบินทร์บุรี ปราจีน เอ่อ นอนอยู่ประมาณสี่ชั่วโมง ตื่นมาจากประมาณตื่นจักโมง ตื่นแปดโมงเช้า ขี่รถออกจากกบินทร์แปดโมงเช้า
อืม
มาฮอดโคราชสิบโมง เก้าโมงเกือบสิบโมง มาช้าญ้อน อั่น เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนี่ล่ะ เป็นชั่วโมงอยู่ ก็ได้กินข้าวกินน้ำ หลังจากนั้นก็ขี่รถมาเรื่อยเรื่อยครับ ได้ออกน่ะเกือบเที่ยง โคราช ตอดมาเรื่อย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 
อืม
อืม ระยะทางเนี่ยไกลเติบ เติบหนึ่งอยู่ ที่ดิน ป๊าดโถ เลานอนเบิดมื้อเลาหน้าตาอิ่มเอบ อิ่ม
อีเอ็มหยังฮากว่าซั้นเมื่อยท้องโรคกระเพาะถามหาแล้ว
มามื้อนี้คือเป็นอ้าวอ้าววะเนาะ คือว่าหนาวคักแน่แท้
ผู้ใดว่าหนาว
ยาย
แม่เราก็เฮ็ดห้องน้ำอยู่
เลาโกหก
ขึ้นมา
ห้องใหญ่อยู่เดะ
บ่ได้ใหญ่แรงดอกค่ะ
ห้องใหญ่อยู่
บ่ใหญ่แรงอิหยัง นี่เป็นประตูเรือนช่องหนึ่ง เป็นห้องหนึ่งอยู่นั่น ห้องในห้อง
ได้อยู่
อีพ่อใหญ่เลา ทรุดคักอยู่
เพิ่นเพิ่นป่วย แม่น ตาเพิ่นบวม ตาเพิ่นแดง
เพิ่นคือเอียงคอข้างหนึ่งวะเนาะ
เพิ่นอยู่ได้ส่ำนั้นเนาะ ก็เลยว่า โอ้ย ลูกหลาน
ผู้เฒ่านอนหลายก็บ่ดี ย่างหลายก็บ่ได้
อืม
เลาเป็นหวัดอยู่นั่น บ่มีไผเฮ็ดความสะอาดให้เลา
บ่มีแหล้ว มันสิ น้ำคาปากพี่น้องเอ้ย เว้าหยังก็หลายบ่ได้ เบิ่งกันไปนี่ล่ะ คันฮอดวาระสุดท้ายแล้วก็สิได้โง่มาคือเก่าหั้นล่ะ เอาฝากกดไลก์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ครับ บ่ทันได้พักผ่อน มื้อนี้สิเป็น สินอนอยู่ ถ้า ถ้ามันร้อนเนาะ
เบิ่งก่อน ก็สิ คันบ่ค่อยกินข้าว
อืม ถ้ามันร้อนก็เข้าไปนอนในอันนี้ก็ได้ ในอำ อำเภอบัวขาวก็ได้ เอาพ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ